สวัสดีค่ะเด็กๆ เรียนคณิตกับครูPu วันนี้นะคะ เราเรียนกันเรื่องวงกลม ในหัวข้อความยาวของเส้นรอบวงค่ะ เรามาเตรียมความพร้อมโดยตอบคำถามคุณครูกันค่ะ ลูกบอลมีรูปทรงอย่างไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ มีรูปทรงเป็นทรงกลม และมีสิ่งของใดบ้างคะ ที่มีรูปทรงเหมือนลูกบอลค่ะ เก่งมากเลย มีทั้งลูกปิงปอง ลูกวอลเลย์บอล ลูกเทนนิส ลูกบาสเกตบอล แล้วก็ลูกกอล์ฟ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ และถ้าเราอยากจะทราบขนาดของลูกบอล เราจะมีวิธีอย่างไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ มีทั้งตอบคุณครูว่าใช้เชือกวัดรอบลูกบอล แล้วก็นำเชือกมาวัดความยาวก็ได้ค่ะ หรือจะใช้สายวัดตัว วัดรอบลูกบอล ก็ถูกเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมหาความยาวของเส้นรอบวงกัน ให้เด็กๆสร้างรูปวงกลมสามรูปที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว สอง เซนติเมตร สี่ เซนติเมตร แล้วก็ ห้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็หาความยาวของเส้นรอบวง โดยอาจจะใช้แถบกระดาษ เชือกหรือว่าสายวัดตามสะดวกนะคะ แล้วก็เติมข้อมูลในตารางค่ะ จะเห็นว่าในตารางตรงคอลัมน์ D D แทนความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง คุณครูใส่ตัวเลขให้แล้วนะคะ ส่วนคอลัมน์ C ก็คือแทนความยาวเส้นรอบวงค่ะ แล้วก็คอลัมน์ที่เป็น C หารด้วย D ก็คือเมื่อนักเรียนได้ความยาวของเส้นรอบวงนะคะ ก็หารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ คุณครูอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะ ให้กด pause แล้วก็ทำกิจกรรมค่ะ เมื่อพร้อมเรียนรู้ต่อก็กด play ค่ะ เด็กๆ ถ้าทำเสร็จแล้วก็มาดูเฉลยกันนะคะ ความยาวของเส้นรอบวงที่ได้ก็จะประมาณนี้ หนูอาจจะหาได้คลาดเคลื่อนจากนี้เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าในส่วนของ C หารด้วย D นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นยังไงเอ่ย ความยาวของเส้นรอบวงเมื่อหารด้วยความยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง มีผลหารเป็น สามจุดหนึ่งสี่ เสมอค่ะ อาจจะคลาดเคลื่อนจากนี้เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ การหาความยาวของเส้นรอบวงนะคะ ในวงกลมใดๆ ความยาวของเส้นรอบวง หารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของรูปวงกลม ผลหารจะมีค่าคงตัวเสมอ ซึ่งค่าประมาณก็จะเป็น สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ค่ะ นักคณิตศาสตร์แทนค่าคงตัวนี้ด้วย พาย ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ อ่านว่าพายค่ะ ซึ่งค่าพายก็จะมีค่าประมาณเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ เราก็จะเขียนแสดงความสัมพันธ์ได้ดังนี้ค่ะ ก็คือความยาวของเส้นรอบวง หารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง เท่ากับพายค่ะ จากที่เราทราบว่าเราใช้ r แทนรัศมี และเราใช้เส้นผ่านศูนย์กลาง ใช้ว่า สอง อาร์ ใช่ไหมคะ หรืออาจจะใช้อักษรย่อว่า d ก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูค่ะว่าความสัมพันธ์ของการคูณการหาร ตัวตั้งเท่ากับผลหารคูณด้วยตัวหารใช่ไหมคะ ความยาวเส้นรอบวงก็จะเท่ากับพายคูณด้วย สอง อาร์ อ่า พายคูณด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ สอง อาร์ ใช่ไหมคะ และเราก็อาจจะเขียนเป็น สอง คูณพายคูณ r ก็จะได้ว่าเส้นรอบวงนะคะ เวลาเราหาความยาวของเส้นรอบวงก็จะเป็นสูตรคือ สอง พาย r หรือพาย d นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆจำสูตรได้เลยค่ะ สูตรความยาวของเส้นรอบวงก็คือ สอง พาย r หรือพาย d ค่ะ สอง พาย r ก็คือจะใช้ก็ตอนที่เวลาโจทย์บอกความยาวของรัศมีมานะคะ เราก็จะแทนค่า r ได้เลย แต่ถ้าโจทย์บอกความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางมา เราก็ใช้พาย d ได้เลยเช่นกัน อ่า ซึ่งเราก็ต้องรู้ความสัมพันธ์นะคะ d คืออะไร d คือ สอง อาร์ ก็คือเป็น สอง เท่าของรัศมีนั่นเอง อย่าลืมค่ะ ค่าพายประมาณเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ ทีนี้ถ้าเราใช้อักษรย่อ ความยาวเส้นรอบวงเราอาจจะใช้ว่า c นะคะ เป็น c เท่ากับ สอง พาย r ทีนี้ถ้าเกิดว่าโจทย์บอกเส้นรอบวงมา แล้วโจทย์ให้หารัศมี เราก็อาจจะเปลี่ยนสูตรเป็นแบบนี้ค่ะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณการหารนะคะ ก็จะได้ r เท่ากับเส้นรอบวงหารด้วย สอง พายค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าโจทย์ถามความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง เราก็ใช้สูตร c เท่ากับ พาย d พาย d ในที่นี้หมายถึงพายคูณ d นะคะ เพราะฉะนั้น d จะเท่ากับอะไร ก็จะเท่ากับ c ส่วนพาย หรือความยาวของเส้นรอบวงหารด้วยพายนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง หาความยาวของเส้นรอบวงต่อไปนี้ โจทย์กำหนดให้รัศมีของวงกลมวงนี้เป็น เจ็ด เราก็เลือกใช้สูตรเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย r ใช่ไหมคะ สำหรับค่าพาย พายเนี่ยมันมีสองค่า คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้ แล้วเราจะเลือกอย่างไรเอ่ย เราก็ต้องพิจารณารัศมีค่ะ ว่ารัศมีเป็นจำนวนที่ เจ็ด หารลงตัวหรือไม่ ถ้า เจ็ด หารลงตัว ควรใช้พายแทนด้วย ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ค่ะ เราก็มาดูวิธีคิดกันค่ะ พอเราแทนค่าสูตร สอง พาย r ก็แทนด้วย สอง คูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ เจ็ด เจ็ด ตัด เจ็ด หมดไปได้ สอง คูณ ยี่สิบสอง ได้ สี่สิบสี่ ตอบเส้นรอบวงยาว สี่สิบสี่ หน่วย จบแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่สอง หาความยาวของเส้นรอบวงต่อไปนี้ จะเห็นได้ว่าโจทย์ข้อนี้ให้ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางมาว่าเป็น สิบ เซนใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาเราจะใช้สูตร เราก็เลือกใช้ c เท่ากับ พายคูณ d ได้เลยค่ะ ทีนี้เวลาเลือกค่าพาย เราจะเลือกอะไรเอ่ย เราก็ดูค่ะว่าความยาว สิบ สิบ เป็นจำนวนที่ เจ็ด หารลงตัวไหม เจ็ด หารไม่ลงตัว เราก็เลือกแทนพายด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ เรามาแทนค่าสูตรกันนะคะ พายคูณ d ก็พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ d คือ สิบ ได้ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ตอบเส้นรอบวงยาว สามสิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตร จบแล้วค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่สาม วงกลม A มีเส้นรอบวงยาว ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง หน่วย วงกลม A มีรัศมียาวกี่หน่วย เราก็ต้องเลือกใช้สูตร c เท่ากับ สอง พาย r ใช่ไหมคะ และเราก็แทนค่าสูตร เส้นรอบวงก็คือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง สอง พายก็คือ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ r เราไม่รู้ อ่ะ ทีนี้เราจะหา r เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณการหารใช่ไหมคะ r ก็ต้องเท่ากับอะไรเอ่ย ก็ต้องเส้นรอบวงหารด้วย สอง คูณพายนั่นเอง เพราะฉะนั้น r ก็จะได้ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง หารด้วย สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ จะเห็นได้ว่าคุณครูไม่เอา สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ สอง ไปก่อนนะคะ คุณครูก็เอามาทั้งคาค่าคูณอยู่ เพราะต้องการจะเอามาตัดกัน เห็นไหมคะว่าเอา สอง ไปตัด ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง ก็จะได้ สิบสองจุดห้าหก จากนั้นก็ใช้หลักการหารทศนิยมใช่ไหมคะ เลื่อนจุดให้เป็นจำนวนเต็ม ทีนี้การเลื่อนจุด อ่า ถ้าใครลืมให้ไปเปิดย้อนดูคลิปในเรื่องของการหารทศนิยมนะคะ อ่า ก็คือจุดก็จะเลื่อน สอง ตำแหน่งไปทางขวา ก็ต้องเลื่อนทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก หารด้วย สามร้อยสิบสี่ ก็หารได้ สี่ ดังนั้นรัศมียาว สี่ หน่วยค่ะ แล้วก็ต้องมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ตอนนี้เดี๋ยวให้เด็กๆกดพอสเพื่อลองทำแบบฝึกกันก่อนค่ะ พร้อมเรียนรู้เมื่อไหร่กดเพลย์เลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆเสร็จแล้ว เรามาเฉลยกันเลยนะคะ มาดูข้อแรกกันค่ะ โจทย์ให้หาความยาวของเส้นรอบวง โดยข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง บอกรัศมีมานะคะ เพราะฉะนั้นใช้สูตร c เท่ากับ สอง พาย r แล้วก็แทนค่าสูตรเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าพายเราจะเลือกใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เพราะว่ารัศมีเป็น สิบสี่ ซึ่ง เจ็ด หารลงตัว เราก็นำ เจ็ด ไปหาร สิบสี่ ได้ สอง สอง ไปคูณกับ สอง และ ยี่สิบสอง ก็จะได้ แปดสิบแปด ตอบ แปดสิบแปด นิ้วค่ะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสอง โจทย์บอกอะไรมาเอ่ย เส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมคะ ยาว สามสิบ เซน เราก็เลือกใช้สูตร c เท่ากับ พาย d ค่ะ จากนั้นเราแทนค่าเลย ค่าพายเราแทนด้วย สามจุดหนึ่งสี่ เพราะว่า สามสิบ เป็นเลขที่ เจ็ด หารไม่ลงตัว และเราก็นำ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สามสิบ ได้ เก้าสิบสี่จุดสอง เซนติเมตรค่ะ และข้อ สอง วงกลม มีเส้นรอบวงยาว สิบสามจุดสอง เมตร โจทย์ถามรัศมีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกใช้สูตร c เท่ากับ สอง พาย r และเราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณการหาร r เท่ากับ c ส่วนด้วย สอง พาย เพราะฉะนั้น r ก็เท่ากับ สิบสามจุดสอง หารด้วย สอง คูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ สอง ไปตัด สิบสามจุดสอง ได้ หกจุดหก อ่า และเราก็ใช้หลักการเลื่อนจุดใช่ไหมคะ สามจุดหนึ่งสี่ เลื่อนจุดไปทางขวา สอง ตำแหน่งก็จะได้ สามร้อยสิบสี่ ส่วน หกจุดหก เลื่อนไปทางขวา สอง ตำแหน่งก็จะกลายเป็น หกร้อยหกสิบ จากนั้นหารแล้วได้ สองจุดหนึ่ง เมตร ก็ได้คำตอบแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถูกไหมเอ่ย ถ้าถูกหมดทุกข้อก็เก่งมากเลยค่ะ แต่ถ้ามีผิดพลาดบ้าง ก็ย้อนกลับไปดูตอนที่คุณครูอธิบาย เกี่ยวกับการหาความยาวของเส้นรอบวงนะคะ สรุปสูตรการหาความยาวของเส้นรอบวงก็จะมีสูตร สอง พาย r หรือ พาย d นะคะ ส่วนการเลือกค่าพาย ถ้า r หรือ d หารด้วย เจ็ด ลงตัว ให้เลือกค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ค่ะ ถ้าหารไม่ลงตัวก็เลือกค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ